ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่าเราสามารถใช้ LINE OA 1 ตัว สั่งงานนะครับเข้าไปปุ๊บแล้วให้ส่งข้อความเข้าไปหา LINE OA อีก 1 ตัวนะครับ สามารถทำได้ไหมนะครับ ผม ตอบได้เลยนะครับว่าทำได้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่ถามมาเนี่ยความหมายของเขาคือยังไงนะครับ ซึ่งในตอนนี้ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ย คือข้อความที่จะรอรับนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานจากอีกอันนึงเข้ามาแล้วเพื่อให้ที่นี่ได้รับนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานอีกบอทหนึ่งนะครับ จาก LINE OA อีกตัวหนึ่ง นี่คือ LINE OA อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะสั่งงานตรงนี้ไปแล้วไปพ่นอยู่ที่นู่นนะครับ LINE OA อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบสอบถามแล้วผมก็จะสั่งงานจากตรงนี้นะครับ ผมใช้ keyword ว่า send OA นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการส่งเข้าไป พอเราทำการส่งเข้าไปนะครับ ทาง LINE OA ตัวนี้จะรู้แล้วว่าเมื่อมีคำสั่งนี้เข้ามา ก็จะทำการส่งข้อความไปอีกตัวหนึ่งอันนี้ ตัวนี้ LINE OA ตอบมาแล้วนะครับ ว่าทำการส่งไปยัง LINE OA อีกอันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราถอยกลับไปดูนะครับ ว่าเราก็จะเจอตัวข้อความนั้นกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะนี่มาแล้วนะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้ข้อความนี้นะครับ เป็นการสั่งงานอีกบอทหนึ่งแล้วก็แจ้งอีกบอทหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำงานอีกบอทหนึ่งทำงานต่อได้เลยประมาณนี้นี่พอคลิกก็ทำงานอะไรต่อได้เลยนะครับ หลักการตรงนี้คือยังไงนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะสั่งงาน LINE OA จากตรงนี้นะครับ จากมือถือเราเนี่ยแหละ เพื่อไปเรียกอีกตัวหนึ่งคือการทำการ push message หรือ broadcast message นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้อความให้ดูนะครับ ว่ามันทำได้แบบนั้นจริงๆไหมนะครับ ตอนนี้เป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือรูปแบบที่ จะรอรับข้อความจากที่ผมสั่งมาจากอีกตัวหนึ่งอารมณ์ก็จะเหมือนกับเป็น สำนักงานใหญ่นะครับ ส่งข้อความนะครับออกไปให้กับ ตาม สำนักงานย่อย หรือในเครือข่ายของเรานั่นเองนะครับ เวลาที่เราดูแล LINE OA หลายๆที่แล้วเราอยากจะยิงโฆษณาออกไปแบบเพียงครั้งเดียวแล้วให้ LINE OA ต่างๆเนี่ยได้ใช้งานเข้ามาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ถ้าผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในข้างหลังตอนที่ทำนะครับ ผมใช้ท่านี้นี่ ก็คือ เราไปดีไซน์ ตัว Message ออกมาก่อนนะครับสมมุติว่าผมไปเลือก Message สักแบบหนึ่งนะครับ ผมไปเลือกเป็นแบบที่เป็นเบอร์เกอร์อันนี้ปึ้งเข้ามาเรียบร้อย ผมก็ไปทำการ Copy ตัวโค้ดที่ผมดีไซน์และออกแบบมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาเข้าไป แต่งในนี้นี่ในชุดที่มันเป็นการรับ ข้อความที่มาจาก LINE OA นะครับ เดี๋ยวผมลบทิ้งทั้งหมดก่อน พอเราลบข้อความออกไปแล้วนะครับ เราก็เอาข้อความที่เราไป Copy มานี่แหละมาวางนะครับ ผมก็เอาไปวางแล้วเรียบร้อย ก็คือชุดนี้ผมจะนำชุดนี้เอาไปพ่นนะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บกดถูกต้อง คราวนี้ผมกลับไปนะครับ กลับไปยังตัว LINE OA ผมเมื่อกี้นี้ คราวนี้ผมจะส่งตัวเบอร์เกอร์เข้าไปอีกทีนะครับ ผมก็พิมพ์ไปเลย เมื่อกี้ผมใช้ชื่อว่า send OA นะครับ ก็คือสั่งงานอีกครั้งหนึ่งสมมติผมมีแคมเปญมีอะไรแล้วอยากจะกระจายออกไปให้กับ LINE OA คนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้นะ ผมก็ส่งเข้าไปนี่ ตึงเข้าไปปุ๊บ ข้อความนี้จะถูกส่งออกไปในเครือข่ายของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถูกส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าผมกลับไปดูที่ LINE OA อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์เข้ามานะครับปุ๊บ และก็เป็นเบอร์เกอร์เรียบร้อยครับ นี่ก็คือการนำประยุกต์นะครับว่าเราสามารถที่จะสั่ง LINE OA อีกหนึ่งตัวนะครับ จากตัวหลัก main หลักของเราเนี่ยแหละ ไปกระจายต่อให้กับกลุ่ม LINE OA ต่างๆ ที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถที่จะ loop แล้วส่งไปหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้เลยเหมือนเราเป็นผู้ control คนเดียวนะครับ แต่หลักการก็คือการเก็บ Channel Access Token ของกลุ่มต่างๆ เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการพ่นออกไปนั่นเองนะ จะ broadcast ออกไป ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่านะครับในคำถามที่มีการถามมาก็กระจ่างในสิ่งที่คิดว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ตอบได้เลยว่าได้นะ เห็นภาพเรียบร้อยแล้ว และเห็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้น่าจะถูกใจในหลายๆคนที่อยากจะทำแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะทำจริง ๆนะครับ ก็ลองเข้ามาถามได้เลยนะครับ เพราะวิธีการทำมันจะค่อนข้างยาว หรือจะเข้ามาเรียนคอร์สกับเราก็ได้นะ ตรงนี้เรามีบริการที่จะสอนแบบนี้ให้เลยเพื่อให้บริหารจัดการกับทีมงานของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ